สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยอีกแล้วนะคะ ในช่อง FreesmilebyYingNoi นะคะ วันนี้หน่อยจะพาทุกคน มาทานขนมฝอยทองนะคะ ฝอยทองอันนี้หน่อยทำเองนะคะ รสชาติของเขานะ หวานน้อยนะคะ นี่ชิ้นพอคำ อืม อืมอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปทำขนมฝอยทองพร้อมกับหน่อยเลยนะ มีวิธีการทำที่ง่ายในแบบฉบับของหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลย แต่อืม หวานชื่นใจ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา ไปทำกันเลยค่ะ ขนมฝอยทอง
อร่อยอ่ะ กินแล้วแบบติดใจ อืม อืม อร่อย เราไปกันเลยดีกว่า ไปกันเลย
ส่วนประกอบที่สำคัญนั่นก็คือไข่ และหน่อยก็โชคดีที่น้องสาวเอาไข่แดงมาฝากนะคะ นี่ไข่นะคะ ไข่แดงจากไข่ไก่ค่ะ นอกจากไข่แล้ว ส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างนั่นก็คือน้ำตาลทรายนะคะ หน่อยใช้น้ำตาลทรายของที่ร้านค่ะ ใส่ตะกร้าไปเลยค่ะ หน่อยจะเริ่มทำน้ำเชื่อมก่อนนะคะ โดยใช้น้ำหนึ่งลิตรและใช้น้ำตาลทรายประมาณแปดขีดค่ะ หลังจากนั้นหน่อยก็จะทำการกรองไข่นะคะ โดยการนำผ้าขาวบางทบสองชั้นนะคะ แล้วก็นำไข่แดงนะคะ ลงไปกรองเพื่อจะแยกไข่ขาว ซึ่งปนมากับไข่แดงนะคะ อันนี้มันจะมีไข่ที่เป็นลูกๆเห็นไหมคะทุกคน หน่อยจะทำการตีไข่โดยการใช้ช้อนส้อมนะคะ ตีไข่นะคะ เห็นไหมคะ จะมีไข่ขาวนะคะ ปนมาด้วยนะคะ ผ้าขาวบางนี้นะคะ จะช่วยกรองไข่ขาวให้เหลือแต่ไข่แดงซึ่งมันจะไหลลงไปด้านล่างนะคะ เราจะใช้กระมังรอง และเราก็จะหอบขึ้นแบบนี้ค่ะทุกคน และเสร็จแล้วเราก็จะบีบคั้นเอาแต่ไข่แดงเท่านั้นค่ะทุกคน เห็นไหมคะ นี่ไข่แดงล้วนๆเลยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จเลยค่ะ เตรียมตัวที่เราจะไปหยอดได้เลยค่ะทุกคน หน่อยไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะหยอดนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ถุงได้นะคะ มุมของถุงนะคะ โดยใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปและใช้กรรไกรตัดปลายของมันให้แบบมีรูที่กว้างขึ้นกว่าไม้จิ้มฟันนิดนึงนะคะ และเราก็ใช้หนังยางนะคะ รัดนะคะ แล้วเสร็จแล้ว เราก็เอาไปสวมใส่ในภาชนะ นี่ใส่ลงไปอย่างนี้เลย เพื่อที่เราจะหยอดไข่แดง ซึ่งเราเตรียมเอาไว้แล้วนะคะนี่ทำแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็หยอดลงไปในถุงที่เราเตรียมไว้เลยค่ะทุกๆคน ทำแบบนี้เลยนะคะ หน่อยจะไม่ตักจนล้นนะคะ เพราะว่าหน่อยจะต้องเหลือพื้นที่ในการจับถุงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่เหลือที่จับเลยนะคะทุกๆคน แล้วเราก็มาดูน้ำเชื่อมหน่อยนะคะ เนื้อเชื่อมของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็ทำการหยอดนะคะ วนไปเลยค่ะทุกคน จริงๆแล้ววนจากรอบนอกเข้ามาหาด้านในนะคะ อันนี้หน่อยทำการเทสก่อนนะคะ เป็นไง วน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 นะคะ นี่ เมื่อไข่แดงสุกเขาจะลอยขึ้นมาให้เหลืองแบบนี้เลยค่ะทุกคน เหลืองแบบสีสวยอะค่ะทุกคน นี่หน่อยอาจจะมีการมั่วนิ่มนิดนึงจริงๆแล้วต้องวนเป็นวงกลมนะคะ นี่ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะทุกคน นี่แล้วเราก็ใช้อุปกรณ์อย่างนั่นก็คือตะเกียบนะคะ ตะเกียบเราก็ใช้ตะเกียบสองอันนะคะ ซ้อนซ้อนแบบนี้นะคะ ให้เป็นแพรนะคะ แล้วก็เอา ฝอยทองของเรานะคะ ทุกคน แบบวนไปน้ำเชื่อมนะคะ ให้สีสวยนะคะ สีก็จะสวยเลยค่ะ นี่ทำแบบนี้นะคะ เมื่อสีสวยได้ที่แล้ว เราก็เอาขึ้นตัก วางไว้ที่ตะแกรงเลยค่ะ เพื่อให้น้ำเชื่อมนะคะ หยดลงไปด้านล่างให้หมดนะคะ มีเหลือที่ฝอยทองของเราน้อยที่สุดค่ะทุกคน เมื่อฝอยทองสะเด็ดน้ำเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดวางใส่จานให้เรียบร้อยเลยค่ะ เป็นไงคะ นี่น่าทานเชียวนะคะ คือสังเกตได้ว่าจะไม่มีน้ำเชื่อมนะคะ ไหลออกมาตามจานนะคะ เพราะว่าสะเด็ดน้ำเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจัดใส่จานให้เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปฟังคอมเมนต์จากคุณพ่อคุณแม่ของหน่อยนะคะ
เนี่ยมันทำก้อนใหญ่อะ มันเด็ดไม่ขาดอะ
น่าใจ
และแล้วก็มีคอมเมนต์จากคุณพ่อหน่อย นั่นก็คือก้อนมันใหญ่และก็ยาวเกินไป แต่ความอร่อยก็โอเคค่ะ ทานได้ค่ะ เดี๋ยวชะแวบไปฟังคุณแม่หน่อย มีคอมเมนต์ให้กับฝอยทองของหน่อยว่าอย่างไรกันบ้างค่ะ
หวาน ขนมฝอยทองของหน่อยนะ หน่อยใช้น้ำตาลน้อยมากเลย เพราะว่าหน่อยไม่ชอบหวานแต่ถามว่าหวานไหมมันก็ต้องหวานแหละเพราะมันเป็นขนมฝอยทอง แต่เขาบอกว่า อืม อืมกินไม่อยากหยุดอ่ะ อืม อืม อร่อยนะ อร่อย อร่อยค่ะทุกคน เสียงออกเลย เดี๋ยวคงต้องไปนั่งกินดีๆแล้ว เพราะว่า อร่อยเกินห้ามใจนะ ไปกินด้วยกันฝอยทองค่ะ อร่อยมาก อืมรักเลย ติดฟันเลยอะ ไปละ